สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่เจ็ดเดือนห้านะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับมาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับการนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีผลออกนะครับผลออก เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสามนะครับเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสามก็ถือว่าแนวทางนะครับเข้าที่เลขเจ็ดเนาะชุดวินวันนี้ไม่เข้านะครับเสียดายเนาะเป็นเลขสามผมจับให้ที่สามเจ็ดเก้านะครับมันเป็นเลขสี่นะครับเรามีสองตัว ส่วนใครนำเจ็ดนะครับไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับเลขเจ็ดออกสี่เจ็ดจับให้เจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับสามตัวจับสามเจ็ดเก้าเนาะนะครับเลขสามไม่มามันมันไปอยู่ข้างล่างมันมาแต่ว่ามันไปอยู่ด้านล่างนะครับก็เป็นสามหนึ่งนะครับแต่แนวทางผมถ้าใครสังเกตนะครับผมเน้นที่เลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่งก็มีมาถ้าเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งแล้ววินมันก็จะเข้าที่หนึ่งสามนะครับแต่ว่าใครจับก็จะวินก็จะได้แค่เจ็ดสามเนาะนะครับก็ตามสูตรนะครับตัวที่คาดเคลื่อนหรือว่าตัวแทนนะครับเจ็ดเป็นหนึ่งกับเก้าเป็นหก หกเป็นเก้าเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนกันเฉยๆนะครับถ้าเจ็ดไปมาหนึ่งก็มานะครับบางทีผมเน้นให้นะครับเจ็ดมันก็มาหนึ่งมันก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับครับก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีตัวเน้นนะครับเข้าที่เลขเจ็ดนะครับใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับก็มีโอกาสที่จะได้นะครับแต่ว่าถามว่าเข้าไม่เข้านะครับสำหรับเลขเจ็ดนะครับอยู่ในตำแหน่งไอ้ตำแหน่งเขาเรียกว่าหลักหน่วยนะครับกลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ผลออกห้าศูนย์แปดสี่หนึ่ง ห้าศูนย์แปดสี่หนึ่งนะครับวันนี้ HD วันที่หกแตกไปสามตัววันนี้หลุดนะครับหลุดเลยนะครับซึ่งเลขเด่นหลุดเลขเด่นนะครับแต่ตัวผมเน้นให้นะครับหกแปดมันออกศูนย์แปดตัวนี้มันหลุดนะครับแต่ว่าตามมาตัวประกบมาไหมตัวประกบมันมานะครับแปด ก็ถือว่าแนวทาง เอส ดี หลุดนะครับวันนี้ก็ ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับกำลัง น่าจะกลับมาเดินแล้วเนาะนะครับสงสัยคนคนกดได้ยินนะครับ <laughs> คนกดผลออกได้ยินเนาะก็เลยให้เลขสี่มาตัวเดียวนะครับ ก็เลยเจาะไม่เข้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเข้าที่เลขสี่เนาะจุดวินจุดวินมีเลขสี่ มีเลขห้านะครับ แต่ไม่มีเลขเก้า ก็มาทั้งสองตัวเลขสี่เข้าวิ่งโลดนะครับส่วนเลขห้าเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับมาสองตัว ผมก็เจาะให้สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ มันออกสี่เก้า ซึ่งเก้าผมเอาจับหลักร้อย ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดเนาะเลขสี่ตัวเน้นนะครับลาวสตาร์นะครับ ครับก็ไม่เสียเวลาเนาะเข้าแนวทางใหม่กันเลยนะครับวันที่แปด นะครับวันที่แปด เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่ถามแนวทางเข้ามาเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยผมลงให้ไปแล้วนะครับถ้าว่าหาคลิปไม่เจอนะครับหาคลิปไม่เจอ ให้ท่านพิมพ์นะครับให้ท่านพิมพ์ คำว่าแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลง ตามด้วยชื่อนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับ อยู่ในช่อง YouTube นะครับท่านกดพิมพ์เข้าไปนะครับ รัฐบาลไทยแนวทางรัฐบาลไทยอาเหม่งเลขมารวย นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ เพราะว่า คลิปแรกที่ผมลงไปเป็นเป็นคลิปไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด เดี๋ยวใกล้วันใกล้ออกเดี๋ยวผมจะลงให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ วันใกล้ออกเลยนะครับหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าใครต้องการหาก่อนก็ ลองพิมพ์ค้นหาดูนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับ แนวทางลาวทีวี ลาวทีวีนะครับชุดวิน แปดเก้าหนึ่งหกเจ็ด นี่คือชุดวินนะครับแปดเก้าหนึ่งหกเจ็ด เลขเด่น ผมให้ที่แปดกับเก้า <coughs> ก็เน้นที่เลขเก้านะครับส่วนใครชอบเลขแปดก็จับแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ด ผมเน้นในที่เลขเก้าก็จะจับที่เก้าหนึ่งเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับส่วนสามตัว จับให้ที่ ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ห้า เก้าเจ็ด ครับสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ เน้นที่เลขเก้าผมก็ไม่อยากจะบอกให้ระวังหก <laughs> ก็ติดไว้นะครับเผื่อท่านต้องการนะครับ สูตรของผมมันได้เลขเก้านะครับเน้นในเก้าก็ อย่างที่เห็นกันเนาะสำหรับแนวทางที่ผมเคยลงให้นะครับใครที่ติดตาม ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ด จับไปสองชุดนะครับสามตัว กลับไปกันต่อที่ ลาว HD ชุดบินวันนี้ผมให้ที่ เจ็ดห้า หกสองแปด กับเจ็ดห้าหกสองแปด วันนี้ผมเน้นที่ เลขเด่นนะครับผมจะไม่ให้เน้นเลยเลขเด่นเลยเน้นละ เน้นที่เจ็ดกับไอเด่นเจ็ดกับห้านะครับวันนี้ผมเน้นที่ เลขห้า มันจะมาไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมเน้นที่เลขเจ็ดนะครับก็ไปกับเจ็ด ก็เจาะไปเลยสามชุดนะครับ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดแปด แล้วก็อย่าลืมระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็คือเจ็ดห้าอีกชุดหนึ่งนะครับ เจ็ดห้าอีกชุดหนึ่ง ส่วนสามตัวผมให้ที่ หกเจ็ดสอง แล้วก็หกห้าสอง ห้าสองก็คือเลขเด่นอีกตัวนะครับซึ่งผมเน้นให้ที่เจ็ดสอง ที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับเจ็ดสอง ใครชอบเจ็ดหก เจ็ดสอง ก็สามชุดก็ไม่เยอะหรอกเนาะนะครับสำหรับแนวทาง กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ นะครับลาวสตาร์ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ หก แปด สาม ห้า เก้า เลขเด่นผมให้ที่หกกับแปดนะครับ ก็เน้นได้ที่เลขหก ใครชอบเลขแปดก็จับที่เลขแปดนะครับจะเป็นแปด สาม แปด ห้า แปด เก้านะครับแต่ผมจับที่เลขหก ก็จะเป็นหก สาม หก ห้า แล้วก็หก เก้า สามตัวผมจับให้ที่เก้า หก ห้า แล้วก็ เก้า หก สาม ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับเลขเด่นคือเลขหก ผมมันติ๊กให้เนาะ นะครับ ก็ติดที่หกห้าเนาะติดที่หกห้า กับหกสามนะครับชุดรอง ก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทาง ลาวทีวี นะครับ ส่วนท่านใดนะครับไม่ชอบตัวที่ผมจับก็วินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ วินเอาในชุดวินนะครับหรือท่านจะเอาเลขเด่นไปจับกับเลขของท่านเองก็ได้ไม่ต้องจับในชุดวินก็ได้นะครับ ท่านชอบเลขไหนท่านก็ลองเอาเลขเด่นไปประกบนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่แปดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ